ล่าสุดนี้กองทัพบกได้เพิ่มมาตรการความเข้มข้นทางชายแดนครับเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามเพื่อกดดันให้เจรจาและเพื่อรักษาอธิปไตยพร้อมกับติดแฮชแท็ก เจ บี ซี ต้องไม่สูญเปล่าครับวันนี้เจ็ดมิถุนายนหกแปดนะครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าพลเอกพนาผู้บัญชาการทหารบกได้ลงนามในคำสั่งกำหนดอำนาจให้ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาและผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีมีอำนาจในการควบคุมเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับโดยสามารถพิจารณากำหนดมาตรการหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่จำเป็นให้เหมาะสมกับสถานการณ์ตามลำดับขั้นความเข้มงวดในแต่ละพื้นที่การดำเนินการดังกล่าวเป็นผลสืบเนื่องจากมติที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เมื่อวันที่หกมิถุนายนหกแปดนะครับซึ่งมอบหมายให้กองทัพบกเป็นหน่วยหลักในการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติให้เหมาะสมกับสถานการณ์และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือปฏิบัติตามข้อกำหนดของกองทัพบกอย่างเคร่งครัดซึ่งการออกมาตรการดังกล่าวครับก็สอดคล้องกับสถานการณ์ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายกัมพูชารุกล้ำชายแดนไทยหลายครั้งพร้อมแสดงท่าทียั่วยุอย่างเปิดเผยแม้ไทยจะใช้สันติวิธีและพยายามเจรจาแต่กัมพูชายังเสริมกำลังและจัดตั้งฐานทหารใกล้ชายแดนแสดงถึงความไม่ร่วมมือและเป็นภัยต่ออธิปไตยและความมั่นคงของไทยทำให้ไทยมีความจำเป็นต้องดำเนินมาตรการที่เหมาะสมเพื่อรักษาผลประโยชน์และความสงบเรียบร้อยของประชาชนตามแนวชายแดนครับจากนั้นก็ตามมาด้วยคำสั่งกองทัพบกเฉพาะนะครับเรื่องการควบคุมเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งอ่านแล้วก็พีคเหมือนกันครับโดยเนื้อหาระบุเอาไว้ว่าตามที่ปรากฏในห้วงเวลาที่ผ่านมาได้เกิดความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยพลเรือนและกำลังติดอาวุธของฝ่ายกัมพูชาได้รุกล้ำแนวชายแดนไทยกัมพูชาข้ามเข้ามาในราชอาณาจักรไทยหลายครั้งอย่างต่อเนื่องและแสดงท่าทีที่พยายามให้เกิดความเข้าใจว่าพื้นที่ที่ตนรุกล้ำเข้ามานั้นเป็นอธิปไตยของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเคารพธงชาติการติดอาวุธเข้ามาในพื้นที่ทั้งที่ชัดเจนว่าดินแดนที่ลุกล้ำเข้ามานั้นเป็นอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยโดยสมบูรณ์ซึ่งกองทัพบกได้สั่งการให้กำลังพลเข้าระงับเหตุโดยการเจรจาชี้แจงเหตุผลให้ทราบและผลักดันให้บุคคลดังกล่าวออกไปเสียให้พ้นจากราชอาณาจักรไทยตามหลักสันติวิธีและด้วยความอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุของฝ่ายตรงข้ามแต่พลเรือนและกำลังติดอาวุธของฝ่ายกัมพูชายังคงพยายามที่จะรุกล้ำเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและแสดงท่าทียั่วยุโดยไม่หยุดยั้งและอย่างเปิดเผยทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาและต่อประชาชนของทั้งสองประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีมายาวนานจนกระทั่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่กองทัพบกต้องใช้มาตรการเข้มข้น